วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ค่ะนิดาก็อยู่ที่เที่ยงนาน้อยเช่นเดิม เมืองมื้อนี้จะมาอัปเดตลูกห่านหน่อยลูกห่านตัวน้อยๆไอตัวเหลืองๆของจุนยายตั้งแต่ตอนนู้นนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะโตแล้วเด้อเล่นน้ำแล้วค่ะ นี่นี่ด่างพายังลงมาเบิงเนาะ ปุ่นค่ะ พอเขาเลี้ยงลูกเล่นน้ำแล้วค่ะ เนี่ยจำได้ไหมเอ่ยจำไอ้ตอนที่มันตัวเล็กๆได้ไหมครับ ไอไอเอื่อยๆหลายท่านที่บอกว่าเออนิดาอัปเดตให้ไอเบิ่งแน่น้องโตใหญ่ปานใดแล้วน้องใหญ่ส่ำใดแล้วพวนค่ะ <laughs> ว่ายน้ำเล่นน้ำ โอ้ย อืมคลายร้อนไปเลยครับพูนนะคะแม่รจนากะกำลังฝักไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่นะเพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะมีสเต็ปพร้อมนี่ค่ะการเล่นน้ำเขา เดี๋ยวเขายางไปทางพุ่นน่ารักดีเด้อค่ะ พุ่นนะ อันนี้ก็คือชุดชุดนี้นี่อายุน้องสิได้จักประมาณ สองเดือนสองวันสองเดือนนิดๆค่ะเนี่ย หุยดูดิ เล่นน้ำแล้วค่ะนี่ก็คือพ่อพ่อเลี้ยงลูกนะคะพ่อเงาะเลี้ยงลูก เนี่ย มันจะไก่จักน้อยเนาะ อยากให้อยากให้แบบเอ้ยพุดพุด <laughs> อุ้ยมีความสุขจังเลยพูดนะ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 เพื่อนอาบน้ำค่ะอยากให้เอื้อยเอื้อยไอไอเดี๋ยวเบิ่งอุ้ยวิววิวบรรยากาศ <laughs> ถ้าถ้าแม่รจนาบอกกไข่เขาก็สิแบบเออเขาก็สิลงมานำกันก็จะมีพ่อแม่ลูกเลยนะคะ เพื่อนนะ ไอ้น้อยๆก็ดำน้ำเป็นแล้วเด้อค่ะนะอันนี้ก็จะมี เป็ดแกบๆสองตัว <laughs> เล่นน้ำ ดำน้ำมาหายายหน่อย นี่ <laughs> น่ารักบักคักเลยเด้อค่ะนี่พูน่ะพูน่ะพูน่ะ <laughs> วันนี้มาอัปเดตเด็กๆให้พี่ๆคนรักห่านทุกคนเลย เห็นแค่นี้ก็ยิ้มได้แล้วเด้อค่ะเห็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเด้อค่ะนี่เนี่ย เลี้ยงห่านหัวสิงโตเลี้ยงเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงแบบไว้ทาเฝ้าสวน <laughs> เลี้ยงไว้พอแบบว่า เฝ้าสวนแบบแบบได้มีเสียงได้มีแบบให้เขาเล่นน้ำเลี้ยง เพื่อเอ่อ สร้างรายได้เสริมก็ได้นะคะพี่น้องค่ะกินเขาก็กินบ่หลายดอกค่ะเลี้ยงก็เลี้ยงธรรมดาเลี้ยงปกติเลย คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านบ้านเฮานี่แหละค่ะเลี้ยงง่ายๆแต่ว่าข้อดีของ หัวสิงโตนี่ก็คือนี่ดำนี่ดำไอ้ในอันนี้ความชอบส่วนตัวเนาะนี่ดำมักหม้องแบบว่าเขา เขาบ่ฮ้ายปานใด แล้วก็แบบเขาก็ นิสัยก็ถือว่าโอเคนะคะนิสัยเชื่องอืม จับได้กอดได้แต่ว่าหยัง พ่อเงาะก็จะฮ้ายจักหน่อยแหน่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูก <laughs> แล้วก็เสียงดัง เวลาคนมาบ้าน เวลาคนมาฟาร์มจั่งซี้ เราก็รู้ เพราะว่าพอเห็นคนแปลกหน้าปุ๊บนี่คือแบบร้องเลยค่ะ เสียงดัง อืม เป็นแบบเตือนเราได้เนาะ เนี่ย แล้วก็แบบเออได้นั่งเบิ่ง ได้นั่งเบิ่งเขาเล่นน้ำ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ พู้นน่ะ <laughs> นิดาว่ามันเฮ็ดให้แบบชีวิตเรา ไอ้ มันเฮ็ดให้สวนเรามีชีวิตนะคะ เฮ็ดให้แบบเออมีสีสันจักหน่อยแหน่ มื้อมื้อตื่นเช้าขึ้นมาก็เว้านำห่าน <laughs> เว้านำเป็ด เว้านำไก่ไปซั้นล่ะค่ะ นี่ ลงมาเล่นน้ำแล้วเขาก็ขึ้นไป พาลูกขึ้นไปค่ะ พู้นน่ะ พ่อเงาะเลี้ยงลูกเก่งบักคักเดะเนี่ย เด้อค่ะนี่ นี่ นิดาบ่ได้เลี้ยงเป็นฟาร์มก็เลยบ่ได้ฟิกซ์จำกัดเขา เขาต้องมีลูกได้เท่านั้นเท่านี้ จั่งซี้ค่ะ เราปล่อยแบบ เราปล่อยตามธรรมชาติ เราปล่อยฟรีสไตล์เลย ก็คือเหมือนเลี้ยงเพราะความชอบประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็ มัน มันก็ถือว่าเป็นแบบเออรายได้เสริมอยู่เดะค่ะพี่น้องค่ะ แบบว่ายามเขามี มีลูกน้อยจั่งซี้ เราก็แบ่งปันออกไปเนาะ ถ้า ถ้าหลายเกินไปก็อาจจะเลี้ยงบ่ไหว <laughs> นะคะ พาลูกไปละ นี่ เขาก็กินง่ายๆค่ะ แบบช่วงยามกลาง ยามกลางวัน ถ้าแบบนิดาอยู่สวนจั่งซี้ นิดาก็จะปล่อยน้องออกมา แต่ว่าระวังที่สุดก็คือระวังหมาเนาะ แต่ถ้ามีหมามาพ่อเงาะเขาก็จะร้องให้เราเตือนภัยให้เรา นี่รุ่นสองเดือนนิดนิด สองเดือนนิดนิดอีหลีค่ะ <laughs> เบิ่งความใหญ่ของเขาค่ะพี่น้อง เนี่ย หัวกะใหญ่ คาง คางกะแบบเริ่มมีแบบเหนียงขึ้นมาแล้ว ขาใหญ่ค่ะ ชุดนี้นิดาว่าเขาโตใหญ่กว่าเก่า ขนแท้บ่ทันได้ขึ้นเดะค่ะนี่ ชุดนี้นิดาว่าเขาโตใหญ่เหมือนแบบขายาว เบิ่งเดี๋ยว ขายาวยาวเลยค่ะ โอ้ย บับเบิ้ลบีมาหายาย บับเบิ้ลบีมาหายายหน่อย <laughs> ถ้ามักจั่งเลี้ยงเนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของ ของบ้านสวนเรา เพราะว่านิดาน่ะมักห่านแต่ แต่น้อยน้อยแล้ว <laughs> นี่ เขาก็กินบ่ยากค่ะนี่ กำจัดหญ้าไปนำ <laughs> อืม กำจัดหญ้าในสวนไปนำ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแรงห่าน <laughs> เครื่องตัดหญ้าห้าแรงห่านไปเลยนะคะเนี่ย จุ๊บ ตูดใคร ตูดใคร บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบี ตูดบับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบี เนี่ย เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นเนาะ <laughs> อุ๊ย วันนี้เอาแบบบรรยากาศที่สวนมาให้ดูนะครับ ทางใดฮ้อนแน่ อุ๊ย ไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องคะ เนี่ยห่านหัวสิงโตเนี่ยวัยสองเดือนค่ะ เนี่ยความใหญ่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นิดามักที่แบบว่าเออเขาเขาใหญ่เร็ว เขาเลี้ยงง่าย แล้วก็บ่ร้ายปานใด บ่ดุกับเราจั่งซี้ค่ะ พู้นมาแล้ว ลูกบ่นำไปก็ย่างมา อืม เนาะ มันเฮ็ดให้แบบสวนของเรามีมีสีสัน <laughs> มันเฮ็ดให้สวนของเราแบบมีชีวิตชีวาเนาะ ได้เบิ่งเขาเล่นน้ำ ได้เบิ่งเขากินหญ้า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เลี้ยงง่ายง่าย อาหารก็บ่ได้แบบมีอิหยังมากมาย นี่ที่นิดาแบ่งปันพี่น้องก็คือจะก็จะเป็นรุ่นรุ่นราวประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าหลายเลยหลายท่านเลยที่แบบถามเข้ามาว่าเออนิดาปล่อยน้องบ่ตอนที่น้องไอ้ ตอนที่น้องยัง ยังอยู่ในไข่หรือว่ามันก็จะมีแบบการแบ่งไข่ไข่เชื้อแล้วก็แต่ว่าถ้าตอนที่น้องน้อยน้อยโตเหลืองเหลืองที่ฟักใหม่ใหม่อะนิดาบ่ปล่อยค่ะ เพราะว่าเคยแบบว่าปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วน้องบ่รอดหรือว่าขนส่งแบบ อาจจะแบบสูญเสียได้จั่งซี้ค่ะ นิดาก็เลย นิดาก็เลย ไอ้ให้เขาใหญ่โตประมาณนี้อะค่ะ สองสามเดือน จั่งจะย้ายบ้านได้ <laughs> แต่คอกนี้อาจจะนิดาอาจจะแบบทำเฮ็ดฝูงก็ได้ ทำฝูงก็ได้ค่ะ เพราะว่านิดาทำฝูงบ่ได้เลย ก็คือมีมีรุ่นประมาณนี้ออกมาก็คือแบบแบ่งแบ่งพ่อแม่พี่น้องเรา แบ่งปันกันแบบคนมักห่านเนาะ คนรักห่านแล้วก็คนแบบคนมักสวนจั่งซี้ค่ะ อ้าวข้าวโพด อืม บ่ได้เบิ่งแต่ห่านมื้อนี้เรามาชมบรรยากาศในสวนนำ <laughs> ก็เลี้ยงงัวนำแหน่ นิดาคิดว่ามันเป็นการสร้างรายได้เสริมเดะค่ะ เพราะว่าเราก็บ่ได้แบบต้องไปนั่งเฝ้าต้องไปดูแลอิหยังเขาหลายมากมายเนาะ ห่านน่ะค่ะ สำหรับห่านเนาะ ยามมื้อเช้าให้อาหารแล้วก็แล้ว เพราะว่านิดาก็ปล่อยอยู่แล้ว พู้นค่ะ <laughs> ฝนตกมาเทื่อหนึ่งแต่ว่าหญ้าเริ่มเขียวแล้ว เห็นแบบเป็นแบบ เป็นแบบบรรยากาศเขียวเขียวแล้ว นี่ คอกก็บ่ได้ดีบ่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรเลยนะคะ คอกก็แบบคอกห่างๆจั่งซี้เลยค่ะ แต่ว่านิดาจะใส่เสริมเป็น เสริมเป็นตาข่ายตัวนี้กันหมา ตาข่ายตัวนี้แล้วก็ไอ้ อิหยังเกาะหลังคากระเบื้อง อืม เนี่ยฝัง ฝังลงดินเพราะว่าบ่ให้หมาขุดจั่งซี้ค่ะ นี่อันนี้ก็กันหมาได้ เนี่ยคอกก็ง่ายง่ายเลี้ยงนำกันกับไก่พร้อมค่ะ ก็จะมีไก่ต๊อกไก่บามา ไก่ตีของพ่อของแม่ก็เลี้ยง อันนี้มันก็เป็นแบบ เออ เราเว้าถึงเรื่องแบบสร้างรายได้เสริมเนาะ บางมันก็อาจจะบ่ได้มากมาย แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงด้วยใจรักมันก็มันก็มีความสุขนะคะ <laughs> เออ ไม่ไปไกลหรอกลูกนี่เขาก็จะหากินนำหมู่นี้แหละค่ะ ในสวนของเรา นี่ค่ะแม่รจนานี่ แม่รจนากำลังฟักไข่อยู่ เนี่ยพ่อเขาก็เลยออกไปเลี้ยงลูกแทน เนี่ยหม้องฟักไข่ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะเฮ็ดแบบให้เขาได้อยู่แบบเนี้ย อืม <laughs> ค่ะ แล้วแล้วแล้วกาถ้าแบบว่าไข่ไข่หลายเกินไปไข่หลายเกินไปนิดาก็จะเอามาใส่ตู้ตู้ฟักไข่นะคะ แต่ว่าไอ้รอบนี้ก็คือไข่ห่านนิดาให้แม่เขาฟักเองเพราะว่าตู้ฟักไข่นิดานิดาใส่ฟัก ตอนนี้ ก็คือฟักฟักไข่อันบามาอยู่ค่ะเนี่ย นิดาก็จะแยกออกมา เวลาฟักไข่ก็จะให้แม่เขาฟักนำ แล้วก็เอามาฟักเองนำนะคะ มีมีทั้งสองแบบมีทั้งสองวิธีเลย แต่ว่าพอตาที่ถ้าน้องเป็นโตแล้วนิดาก็จะแยกใส่กล่อง นี่แยกใส่แยกมาอนุบาลต่างหาก แต่ว่าตอนนี้นิดาฟักฟักไก่อยู่ อันชุดนี้จะเป็นไก่บามาค่ะ น่ะ <laughs> ชุดนี้จะเป็นไก่บามา แล้วก็ที่สำคัญที่ที่ลืมบ่ได้ถ่ายคลิปนี้นิดาขอบคุณนะคะ ขอบคุณสวนปันยิ้มมากๆเลย ที่ส่งกล่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นมาให้น้องนิดานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ใส่ง่ายใส่ดีดีดีนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดแบบเออสนใจอีหยังสิกะคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวนิดาปักหมุดให้เนาะเนี่ยสวยมากเลยแล้วก็แล้วก็ใส่งานดีเลยพูนะค่ะเพิ่นๆเฮ็ดฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบอันนี้โลโก้ให้ด้วยเป็นบ้านสวนของขวัญ <laughs> น่ารักมากนี่ค่ะก็จะใส่เป็นประมาณนี้เนาะ มาอัปเดตน้องใหม่มาพอๆกันใหม่นะคะพอๆกับนิดาคลิปไม่คลิปหน้าเนาะหรือว่าพี่น้องท่านไหนที่แบบว่ามีคำถามนี่ถามมาเสียกะถามนิดาเข้ามาได้ถามนิดาตอบได้นิดาก็จะตอบทันทีเลย หรือว่าถ้านิดาตอบบ่ได้นิดาก็จะไปค้นคว้าหา <laughs> นิดาก็จะไปหามาตอบเพียงพอพี่น้องกันแล้วค่ะคิดว่าสุขุสุขคนเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ